นี่เป็นเหตุการณ์จริงนะคะ ลิซ่าปีนข้อออกมาได้ ขณะที่พ่อควานกำลังเอาขยะไปเท
ยังไม่ได้เทเลยแม่แม่
ยังไม่ได้เทเลยลิซ่าปีนปีนคอกแม่ควานก็อุ้ยตกใจ รีบแกะเชือก แต่ว่าลิซ่ามาหาที่พึ่ง มาหาพี่เหรียญเป็นที่พึ่ง
เอา เอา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 
อุ้ยดู ดู อุ้ย อุ้ย แล้ว
เดี๋ยวไอ้ไอ้เหรียญทองไปส่ง
อุ้ย ไอ้เหรียญทองอย่าไปส่งอย่าไปส่งน้อง
โอ้สู
ดูแม่หยกอุ้ยอุ้ยแม่หยก
ไม่ยกไม่อยู่แล้วอ่ะ
แม่หยกไม่อยู่อุ้ยแต่ก็อยู่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เขาก็รู้ไงว่าแบบ
อ่ะฮะปะปะลูกปะอ่ะเหรียญปะไปส่งน้องไปส่งน้องเดินไปส่งน้อง
เออ เหรียญไปไปส่งน้องเหรียญ ดู <laughs>
เดินไปส่งน้อง
โอ้ยต่อไปเราไม่ต้องเอาแม่หยกไปละเราเอาเหรียญทองกับลิซ่าดีกว่าเฮ้ย
ไปมาเหรียญมา
มา
มาไปไปลูกไปเดินเดินไปเดินไป
มาอายมา นี่เป็นเหตุการณ์จริงนะคะ
อ่ะอายกเดิน
เมื่อกี้วิ่งกันโอ้ยตาตื่นตาแตกหมด
แต่เหรียญทองเขาเขาเขาใจดี
แต่เหรียญทองดี เพราะว่าเราเคยเอาเข้าไปแล้วนี่เขาก็รู้น้อง ดูดูอาชานี่แสบใช่ย่อยนะคะ
อ่ะเอาเอากล้วยให้
ดูแม่หยก <laughs> เอาลูกฉันมานะ อุ้ยอุ้ยนุ่นอุ้ยชุดใครอ่ะ
ปึ๊บ ใครปิว
ปิวอารมณ์อ่ะ
เอาไปไปหาแม่ไปหาแม่
เนี่ยคนงานเขาก็กำลัง
ไปหาแม่
ลงต้นสับปะรดให้พ่อควานก็เอาขยะไปเท ลิซ่าปีนคอกไม่ควานโอ้ยแกะเชือกจนนี่
มา
มือเจ็บเลยค่ะ
มา
ไปโอ้ยสงสารอยากเข้ามาอยู่ด้วยกัน
โอ้ย โอ้ติดติดพี่เหรียญละติดพี่เหรียญละ
เออ ติดแล้ว
ติดพี่เหรียญละ
ติดแล้ว
ติดพี่เหรียญละ โอ้ยกำลังรู้ว่าแม่อ่ะเหรียญทอง
<laughs>
เหรียญทองมากินอ้อยด้วยเลย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย นี่พอดีคอกวันนี้ค่อนข้างสกปรกเราก็เลย
ใจจะวาย
มารุมช่วยกัน ทำความสะอาดนะคะ แล้วว่าจะไปเอาทรายเอาดินมาลงให้ด้วย วันนี้ขยะเยอะ
ว่าช่วงนี้รถรถดินไม่วิ่งนะครับเราก็ต้องไปขนดินลง
ขยะเยอะเพราะควานกำลังเข็นรถเข็นนะคะ ออกไป ออกไปเทแล้วก็จะมาตักเอาใหม่ เนี่ยแม่ควานก็กวาดอยู่ด้านนู้นนู่นกวาดอยู่ด้านนู้นแล้วลิซ่ามาเล่นมาเล่นประตูคอกนะคะอันเนี้ย ก็ปีนออกไปได้
เอาลูกเอา
แล้วคราวเนี้ยไปอ่ะก็วิ่ง วิ่งวิ่งไปหาที่พึ่งไปหาพี่เหรียญพี่เหรียญก็กอดเอาน้อง กลัวน้องจะไปทางอื่นจะกลัวน้องจะไปซนที่อื่น
ถ้าไม่มีเหรียญทองนี่แย่เหมือนกัน
ถ้าไม่มีเหรียญทองแบบว่าลิซ่าก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครอ่ะจะวิ่งเตลิดอันนี้แม่หยกก็จะกระวนกระวายอยู่ในคอก ดูขยะมุนเลยค่ะ <laughs> ขยะเละตุ้มเป๊ะเลยเพราะแม่หยกดิ้น ดู
ปกติเรา
นั่นไปอีกแล้วเห็นไหมนั่น
เรา เราทำตั้งแต่เช้านะครับ
ไปอีกแล้ว
เหรียญ
โอ้ยสงสัยไปตามพี่ ไปตามพี่เหรียญมาอยู่ด้วยกัน เดี๋ยว
อยากให้พี่เหรียญมาอยู่ด้วยใช่ไหม
<laughs> แสบใช่เล่นนะลิซ่าทำเอาแม่หัวขมำเลย ทำให้แม่ตกใจ หัวใจอยู่ที่ตาตุ่มอะแม่แม่คะ ถ้าไม่มีเจ้าเหรียญนะลิซ่าคงวิ่งเตลิด ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยลิซ่าเนี่ย โอ้โหเลย เรียกขวัญแล้วขวัญเอ้ยขวัญมา ตกใจวิ่งเตลิดไปหาพี่เหรียญเอาพี่เหรียญก็ถูของน้องซะสนุกเลยนะเนี่ย
สนุกใหญ่เลย โอ้
โอ้ โอ้โห
เมามัน
นั่นแน่นั่นแน่ยังไม่ได้ปิดประตูคอกนะนี่
ไม่ไม่ออกแล้วแม่ ไม่ออก
ไม่ออกไปแล้ว
เพราะว่าเหรียญทองอยู่นี่
อ๋อ ไม่ออกว่าเหรียญทองอยู่นี่ ยุ้ย ถ้ามีกล้องวงจรปิดก็คงจะได้เห็นโมเมนต์ภาพเมื่อสักครู่นะคะ
นาทีละที่
นาทีระทึกเลย โอ้ยเหรียญทอง ถูเอา ถูเอา ยังไม่ได้ดั้มขยะเลยใช่ไหม
ยัง
ก็ตอนที่เธอเข็นไปลิซ่าก็ออกไปแล้วครึ่งตัวนะคะ
เขาจะตามไปช่วยพ่อก่อน ขวัญเอ้ยขวัญมาอีลาอยากไปช่วยพ่อ โอ้ยอีลาอยากไปช่วย โอ้ อีลาอยากไปช่วย
เวลี่กูดมากพี่เหรียญ
เหรียญ
ไม่น่าเชื่อว่า ชายแสบอย่างเหรียญทองจะรู้กอดเอาน้อง ไม่ให้น้องวิ่งไปที่อื่นนะคะ แล้วแบบกอดเอาน้องอยู่ใต้คางอ่ะค่ะแม่แม่ทุกท่าน เหมือนเหมือนว่าเหมือนแม่หยกเนี่ยกอดเอาลิซ่าไว้อยู่ใต้คางอ่ะพี่เหรียญก็ทำอย่างนั้นนะ โอ้ยตบมือกันตบมือให้กับน้องเหรียญทองเลย <laughs> นี่ก็รู้รู้
ตบมือ อีลาอีลาที่ไปเล่นครับพี่เหรียญน่ะ
อืมนี่ก็รู้รู้ รู้
โหเหรียญทองเมามันใหญ่เลยทีนี้
สงสัยต่อไป ต่อไปเนี่ย ถ้าพ่อไม่เอาพี่เหรียญมาหาหนูหนูจะทำแบบนี้เลยเนี่ย <laughs> หนูจะปีนเข้าออกไปหาพี่เอง ตรงตรงรั้วรั้วกั้นคอกเนาะไม้ไผ่มันค่อนข้างอ่อนค่ะแม่แม่ยิ่งไม้ไผ่แห้งเท่าไหร่น้ำหนักของต้นต้นไผ่เนาะ
มันก็จะ
มันจะจะเหี่ยวมันจะอ่อนมันจะอ่อนมันจะเบาแรงนะคะมันจะรับน้ำหนักของลิซ่าไม่ได้เพราะลิซ่าก็โตขึ้นทุกวัน
มันก็จะอ่อนเท่านั้น เอาเอา
แต่แม่หยกแม่หยกดิ้นเฉพาะตอนที่ลิซ่าวิ่งแต่พอลิซ่าไปถึงถึงพี่เหรียญก็ ก็ได้แต่ยืนมองนะคะยืนมองสองลูก
เขารู้ว่าลูกเขาไม่ ไม่ได้รับอันตรายนะครับ
พอรู้ว่าลูกเขาไม่ได้รับอันตรายก็ได้แต่ยืนมองเหมือนเมื่อสักครู่แต่ตอนลิซ่าวิ่งเนี่ยวิ่งจากตรงนี้นะคะไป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 อย่างเงี้ยแม่หยกดิ้นดิ้นดิ้นแต่พอไปถึงไปจบอยู่ที่พี่เหรียญนิ่งเลยค่ะนิ่งลูกเชือกพากันนิ่ง ไปสิตามพี่มาแล้วไปหาพี่ดิ
อ้าว กองเชียร์ก็มา
เอาอีกแล้ว ฮะติ๊กตัก
โอ้ละ
ติ๊กตอกเห็นเหตุการณ์แล้วเป็นยังไง ฮะเห็นเหตุการณ์แล้ว
เห็นเหตุการณ์นาทีระทึก
เฮ้ย เฮ้ยตื่นเต้นไปด้วยเลย <laughs>
เหรียญอยากอยู่กับน้องไหมลูก
อยากอยู่กับน้องแหละดูท่า
เออเออ
<laughs> ดู
แม่หยกเป็นแม่เลี้ยงอ่ะอ่ะอ่ะ
กลายเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วโอ้ยคุณ <laughs> ดูอันนู้นน่ะก็ไปหอมหอมเนี่ยไปอยู่ไปอยู่อย่างเงี้ยเราไปอยู่กับเขา
อยากออกไปเดินมาลูก
โอ้ยอยากออกไปหาพี่ ตกกอกตกใจขนาดแม่ควานแกะเชือกนะแกะไม่เป็นเนาะแม่แม่เพราะว่าพ่อควานเขามัดแน่นเนี่ยคะ กลัวลิซ่าแกะได้แต่ที่ไหนลิซ่าเล่นปีนคอกอะซะงั้นดูระยุงระยิงกันเลย <laughs> โอ้ย เธอต้องมาตามแก้เอาแล้วนี่ <laughs> มาอีกไหมล่ะมาอีกไหม ไม่มาแล้วเพราะหนูไม่รู้จะไปหาใคร
มาอีกทีนี้ มาทำไม
เอามาจริงเลย
เข้าไป เข้าไป
<laughs> ไปเลยตัวตุกตุน นู่นพี่เหรียญเขาอยู่นู่นนู่นวิ่งไปนู่น
เหรียญเหรียญเหรียญ
เหรียญมาเร็ว
เหรียญเมามันเลยทีนี้ได้ถือ
ลืมลืมที่อยู่ตัวเองซะงั้น
ลืมที่อยู่เลย
<laughs> เป็นยังไง หัวใจจะวาย
ไม่ไหว
<laughs> ว่าแต่เราหัวใจจะวายกลัวลิซ่าเขาวิ่งเตลิดไม่ อันนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นั่นแน่อันแน่อันแน่ไปน่ะ
ติดใจติดใจถอย
นั่นแน่ไปเลย
ถอยโดนไม่เลียวนะถอย
<laughs>
ถอย
เออ เออ
อ่ะอยู่ไอเหรียญเหรียญ
อ้าวแล้วไม่กลับที่ตัวเองเหรอเหรียญ
เหรียญ
ฮะ
ดู
<laughs>
ดูเป็นยามเฝ้าคอกแล้วทีนี้แม่แม่
นู่นนู่นนู่น
เหรียญมานี่ลงแล้ว
เออ เออ คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าเออ นั่นแน่ฮันแน่
ถอย
คิดว่าจะอยู่ไหมเนี่ยอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเอออ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวค่ะ เนี่ยโอ้ย โนนไปกินขี้แม่หยกแล้วเหรียญทอง เดี๋ยวโอ้ย
โอ้ยเห็นภาพนี้แล้ว น่ารักมากเลย
เนาะไม่น่าไม่น่าเชื่อว่า เด็กชายแสนแสบอย่าเหรียญทองนี่จะแบบเอาน้องเป็น เนอะนี่ไม่มีพ่อควานนะพ่อควานอยู่นี่นะคะนี่นี่พ่อควานพ่อควานยืนอยู่นี่
ยืนมอง
ยืนมองแต่เด็กๆแบบว่าอยู่ด้วยกันได้
อย่าไปชนรั้วนะลูก
เอ
เหรียญทองอ้ย่าฟังตรงนั้นไปนะลูก
ย อย่าอย่าไปทางลัดนะเหรียญทองอย่าไปทางลัดนะ อืม อย่าไปทางลัดนะ ดู
อ้าว
อันเนี้ย เก็บไม่เสร็จสักทีนะคะขยะวันเนี้ย ไปกลับคอกโอ้ยกลับบ้านกลับกลับที่อยู่แล้วเหรียญ โอ้ยไม่อยากกลับแล้ว <laughs> จะเก็บขยะรีบเสร็จลูก อะไรนี่ฮะ
เหรียญทองเหรียญทองจะเดินตามแม่ใบหยกแล้ว
อะไรนี่ อะไรนี่ฮะตัวแสบ ตัวแสบ อยู่ <laughs> นี่นี่พ่อ เหมือนที่เราคุยกันวันนั้นว่าจับแค่เหรียญทองนอกนั้นเด็กๆเขาจะเดินตามก้นกันเลย
ก็ นี่ไงก็หนูลิซ่าก็ติดพี่เหรียญแล้วตอนนี้
อืม ไปเดินตามเขาเออ
เหรียญเหรียญ
แน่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 อย่าไปพังบ้านเขานะนั่น มาทำไม มามา <laughs> เขาไม่ได้เรียกหนู โอ้ยตัวแสบเอ้ย <laughs> บริสนค่ะ น้องน้องก็อยากชวนพี่
อ้าว
<laughs>
มาเลยมา
นี่นี่แบบนี้แหละไปงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันโอ้ย
เอาลูกเอาเหรียญ
<laughs> โอ้ยเอาไม่รู้จะกอดเอาใครเลยแม่หยก โอ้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 ยอะไรอะไรอะไร อะไรพี่เหรียญเขาไม่เอานะโอ้ยพี่เหรียญเขาไม่สนใจหรอกหนูไปถูต้นไม้อีกแล้วนุ่น
อยากอยากให้พี่เหรียญ
อยากให้พี่เหรียญแบบโอ้
อยากให้พี่เหรียญมาหา
กอดเอาอยู่ใต้คางเหมือนเมื่อกี้ อ่ะป้าเดี๋ยวเราเอาเหรียญทองไปไว้เราจะได้รีบทำความสะอาดนะคะ
ครับ
ก็ลิซ่าขอฝากนิดนึงอย่าอย่าซนแบบเมื่อกี้อีกนะถ้าว่าแม่อยู่คนเดียวนี่ ไม่ไหวนะแม่ไม่ไหวจริงๆนะคะ <laughs> นี่ดีนะนี่พ่อควานอยู่ ถ้างั้นนะโอ้ยแม่ควานไม่รู้จะไปเรียกใครมาช่วยเลยแม่แม่ <laughs> โอเค เหรียญทองพี่ชายที่แสนดีก็เตรียมตัวกลับคอกนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะอย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ